วันที่30กันยายนที่ผ่านมานะครับ
อืม
สั้นๆแล้วกันก็คือมันคือวันครบรอบ5ปี Project Sekai
อืม
เกม music game อันดับ1 ได้ไหม
แห่งโลก <chuckles> อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งจริง
เฮ้ย music game ทางมือถืออันดับ 1ครบรอบ 5 ปีแล้วนะ
อันดับหนึ่ง จริงยอดเติมเงินอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเอาง่ายๆเลยจะเป็น rhythm game นะ
ผมทำไมผมถึงพูดว่าอันดับ1คือหลายคนเนี่ยคือเวลาไปเห็นยอดเกมยอดเติมเกมมือถือเนี่ยแล้วก็จะแบบว่า
FGO
Fate เอยเกนชินเดี๋ยวนี้เกนชินยัง top อยู่ไหมไม่รู้เหมือนกัน
เออ เกมแห่งชาติ ยัง top อยู่ยัง top อยู่
Genshin Impact เงี้ยแล้วก็เกมของค่าย
อืม
miHoYo ทั้งหลายแหล่เดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็มีดราม่าเลยนะ
อืม
Zenless Zone Zero ใช่ป่ะอะไรแบบนั้น
เออเออเออถ้าเกิดไปทางญี่ปุ่นจะมีเกมแห่งชาติญี่ปุ่นอยู่อีกเกมหนึ่งมอนสโตเออ
อะไรแบบนั้น
เออ
ดังนั้นเนี่ยพอถ้าเราไปมองแต่พวกนั้นเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่า Project Sekai อยู่ tier ไหนเพราะว่าเวลาเรามาดูแบบทุกเกมนะทุกเกมหรือยอดเติมแอปต่างๆเนี่ย
อืม
Project Sekai มันจะไปอยู่แบบ20 30 อะไรแบบนั้น
อืม สิบไปปลายสิบต้นต้น
ดังนั้นเนี่ยมันเลยจะไม่อยู่ใน หัวข้อสนทนาของเวลาเราคุยเรื่องยอดเกมแต่ว่าที่ผมพูดว่าอันดับหนึ่งเนี่ย
เท่าไหร่
ผมดูให้ดูกราฟเลย เขาว่าอันดับหนึ่งที่ผมพูดถึงคืออะไร
อืม
คือถ้านับเฉพาะแนวเกม
ใช่ rhythm game แล้วพูดบ่อยแล้วนะเรื่อง rhythm game อันดับหนึ่งนี่มันต้อง Prosekai แน่ๆอืม
อันนี้คือยอดที่เป็นตัวเลขที่วัดมาเมื่อวานนะครับเมื่อวันที่2วันที่2ตุลาคมนะครับ จากทางซ้ายบนนะฮะเราจะเห็นว่า ถ้านับเฉพาะแบบ music game ผมขยายรูปนิดนึงแล้วกันจะได้
อืม
ดู ซ้ายบนนะครับผมคือตารางที่แท็บที่เขียนว่า ในหมวด music game นะ ยอดล่าสุดเนี่ยคืออันดับ1นะ
อืม
แล้วก็ค่าเฉลี่ยบรรทัดที่2เนี่ยคือค่าเฉลี่ยรายเดือน นะ ค่าเฉลี่ยรายเดือนเนี่ยอยู่อันดับ2ซึ่งก็คือหมายถึงว่าเพราะมันแข่งกับเกมอื่นๆมันจะมีสูสีคู่คี่กันอยู่เดี๋ยวผมอธิบายถึงอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็ถัดมาก็คือ เดือนที่ได้ยอดสูงสุดก็คือเดือน1เอ้ยไม่ใช่อันดับ1นั่นก็คือ
อืม
Prosekai ว่าง่ายๆคืออันดับแทบจะเป็นอันดับ1ในหมวด music game แล้วก็แท็บไออะไรนะแถวที่2 Adventure Game ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า
อืม อืม
scope ของ Adventure คืออะไรนะแต่เข้าใจว่ามันเป็นแบบเหมือนอะไรนะมี
อืม
story มีผู้ตัวละครผู้คนมากมายมา
อ่านั่นแหละแบบมี visual novel อะไรเงี้ยเออ
ประมาณนั้นดังนั้น Prosekai ก็คืออันดับสูงสุดคืออันดับ3แต่โดยเฉลี่ยรายเดือนเนี่ยจะอยู่อันดับ11นะ
อ่า อืม
และอันดับล่าสุดของเมื่อวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมาคืออันดับ1นะ
อืม
ทีนี้ แถวที่3นะ หมวดของเกมอย่างเดียวนะเกมอย่างเดียวเนี่ย ล่าสุดของเมื่อวันที่2ตุลาคมเนี่ยอันดับ8 นะ
เพราะว่าน่าจะมีตู้ใหม่เข้าหรืออะไรสักอย่างเข้านั่นแหละมันเลยอันดับเลยสูงกว่าค่าเฉลี่ย
ส่วนค่าเฉลี่ยรายเดือนเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันอยู่อันดับ55 ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราคุยกันเรื่องยอดเกมมือถือเกมกาชาเนี่ย
อ่า
Prosekai มันจะไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้อยู่แบบอันดับบนๆขนาดนั้นนะในขณะที่ขวาสุดเนี่ยก็คือแอปในแอปพลิเคชันรวมๆทั้งหมดเลย
จะหลุด อืม
อันดับล่าสุดเนี่ยสูงสุดมันคือ14นะ
ดูของแอป
ส่วนเฉลี่ยเนี่ยมันคืออันดับ90ดังนั้นน่ะโปรเซไกมันเลยแบบว่าคือ
ก็ไม่แย่
top 100ก็คือเป็นแบบอยู่ใน top 100ไง
โอ้โหก็นั่นเพราะว่าอันสุดท้ายมันไปรวมกับพวกปิโกมะพวก
เออ ใช่ใช่
ยาคงยาคูอะไรด้วย
ใช่ใช่ดังนั้นมันก็เทียบได้ยากอยู่แล้วดังนั้น เราจะเห็นตัวเลขมากขึ้นก็คือข้างล่างนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างล่างนี้อีกทีนึงนะ ที่ผมบอกเมื่อครู่ก็คือวันที่30กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยคือวันครบรอบ5ปีของเกมนะ ดังนั้นเนี่ยปกติครบรอบ5ปีเกมกาชาเนี่ยคุณจะเห็นอยู่แล้วว่าแบบมันจะต้องมีแคมเปญนู่นนี่เติมเงินมาเบิ่มๆถูกไหม
มันทุกปีแหละ
มันก็จะมีช่วงที่
<coughs> แต่นี่มัน 5 ปีแล้วน่าจะเป็นแล้วเป็น5 ปีของเกม rhythm เรียกว่าอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นก็ได้
อ่ะประมาณนั้นเราก็จะเห็นว่า ตั้งแต่วันที่3วันที่30กันยายนที่ผ่านมาคุณเห็นไหมเข้าวันที่30เนี่ย ก็คือMusic Game เนี่ยอยู่อันดับ2แล้วก็ในหมวด Adventure Game อันดับ12หมวดเกมโดยรวมอยู่55อันดับทุกแอปเลยคือ88แล้วคือในเย็นวันนั้นนะครับ ไม่ใช่ต้องบอกว่าในช่วงเที่ยงคืนเข้าสู่วันที่30เนี่ย มันก็เพิ่งประกาศตู้เติมหรืออะไรต่างๆมาทำให้คนแบบว่า ในช่วงกลางวันนั่นน่ะ เข้าไปเติมเข้าไปเล่นกันทำให้ยอดนะฮะยอดของครบรอบ5ปีเนี่ยมันวัดออกมาในวันที่1ดังนั้นเนี่ยยอดตัวผลของ ครบรอบ5ปี Prosekai เนี่ยคือให้ดูแถวในวันที่1ตุลาคมก็เห็นว่า Music Game Adventure Game คือขึ้นมาอันดับ1แล้วก็ในหมวดเกมทั้งหมดขึ้นมาอันดับ3แล้วก็ทุกแอปเลยคือรวมมาเป็นอันดับ8แล้วก็เมื่อวานนะฮะเมื่อวานเนี่ยก็คือ Music Game ยังอันดับ1 Adventure Game อันดับ3หมวดเกมเนี่ยลงมาอันดับ8แต่ก็ถือว่ายังมีเอฟเฟกต์ของการเติมเงินนั้นอยู่แล้วก็หมวดโดยรวมทั้งทุกแอปเลยคืออันดับ14ก็เลยจะมาบอกให้ฟังว่า Prosekai เนี่ยก็ยังคงเป็นตัว top ของ music game อยู่ในตอนนี้ในญี่ปุ่นนะครับซึ่งถ้าเรามาดูว่า music game ตัวที่เหลือนะฮะมีเกมไหนประมาณไหนบ้างเนี่ยผมก็ไปดูในหมวดของว่า music game ระดับ top ตอนนี้เป็นประมาณไหนซึ่งก็จะเห็นได้
เห็นแต่อันสตาร์เดี๋ยวนี้อันเซมเบอร์สตาร์ละมั้ง
ประมาณนี้ นี่
นอกนั้นคิดไม่ออกว่ะ
ไงอ่ะคุณดูรูปนี้ผมเปิดให้ละ
เออ บันโดรีเออยังอยู่เออช่วงนี้บันโดรีแม่งขึ้นมาลืมไปอนิเมะแม่งขึ้นเยอะ
ใช่เนี่ย
อืม
ก็จะมี Prosekai อันซัมเบอร์สตาร์นะฮะบังโดริแล้วก็โนกิสกะ46 Rhythm Festival
อันเนี้ยไม่เคยเห็นเลย <laughs> ขอโทษแฟนๆกลุ่มนี้ครับผมไม่เคยเห็นครับ
นะ อ่ะแล้วก็อันดับ5 Idol Master Cinderella Girl Starlight Stage นะฮะแล้วก็อันดับ6เนี่ยอุตาโนปรินซ์มะ
อืม
Life Emotion อันนี้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็จริงๆลงไปอีกก็มี iMass ภาคอื่นๆอีกอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็อันนี้คือ
อืม
top 5 ละกัน top 5 top 6 ของ
อืม
Music Game ทางมือถือนะครับในญี่ปุ่น
อืม
ก็จะเห็นว่า Prosekai คือตัวท็อปของ เกมแนวนี้นะ ซึ่ง เราก็จะเห็นว่ามันก็ดูน่าจะยังไปได้แหละครบรอบ5ปี
โอ้โหไปไกลยังอีกไกลแหละ Colorful Stage
ประเด็นคือ
อยู่แล้ว
ประเด็นคือเว้ย5 ปีเนี่ยเป็นอะไรนะ
เนอะ
สิ่งที่มันประกาศในแคมเปญ5ปีเนี่ยผมพูดในมุมที่แบบว่า คนที่ไม่ได้เล่นเกมนี้พอจะนึกภาพออกแล้วกันนะ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่า เวลาเกมอื่นเขาแจกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณบอกว่าเอ้ย Fate Grand Order ถ้าไม่นับรอบล่าสุดที่แจก1,000เม็ดเนี่ยก่อนหน้านั้นก็แจกน้อยแจกครบรอบทีนึงแจก100เม็ดแจกอะไรงี้ถูกไหมซึ่ง100เม็ด
อืม
Fate Grand Order คือกดได้เท่าไหร่30 roll ถูกป่ะ
อืมใช่
เพราะมัน 10 roll ก็คือ30เม็ดถูกไหม
อืม
ทีนี้
แต่ให้แก้ตัวแทนเกมว่าบอกว่าเขาแจกเขาไม่ได้แจกเลยนะเขาไม่ได้แจกเฟสทีเดียวเยอะๆเขาแจกเรียรายปลายทางระหว่างทางไปเยอะ แต่นั้นรายละเอียดละไม่พูดถึงกัน
นะแล้ว
อืม
คุณดูของแจกจริงๆมันแจกหลายๆอื่นๆอีกหลายๆอย่างด้วยแต่ว่าณวันครบรอบแล้วกันของ Prosekai ครบรอบ5ปี ของที่เขาแจกนะเว้ยผม
อืม
เห็นตัวเลขเพชรแล้วเนี่ยมันก็ดูเจ๋งดีเพราะว่าเขาแจก 5,000 เม็ด
อืม 5,000 เม็ดกดได้กี่สิบวะ
ตอนประกอบ5ตอนในไลฟ์นะในไลฟ์บอกว่าอุ้ยอะไรนะครบรอบ5ปีนะนั่นก็ต้องแจก 5,000 เม็ดซึ่งแบบฟังอุ้ย 5,000 มันฟังดูเยอะแยะมากมายเลย
อืม
แต่ว่าเพชรที่ใช้ของ Prosekai ครับ
อืม
อัตราใช้ของเขาคือแบบเดียวกับ
แกรนบลูแฟนตาซีครับผม
10 โล10 โลนะ
เออ
3,000 เม็ด
ได้แค่โลครึ่งกว่าๆเออ
โล ได้แค่โลครึ่งเท่านั้น มีค่าเอางี้นะถ้าเทียบกับ Fate Grand Order นะ 5,000 เม็ดคือ50 เม็ดนะคุณ
อืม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 ใช่โลครึ่งกว่าๆอืม
ซึ่ งแบบน่าเอ็นดูมากคือแจกได้น่ารักมากอ่ะแบบก็
อืม
ก็น้อยเสมอต้นเสมอปลายดี
อ่ะ
มันเป็นเกมที่แจกเพชร
แต่ห้าตัวนั่นคืออะไรอะต่อกาชา ticket 5ใบ
อ่ะ กาชา ticket ก็คือเป็นตู้กาชา
อืม
ฟรี กดก็คือกาชาตั๋วไอ้กดฟรีนะครับ70ใบ70ใบก็คือกดได้70 roll
มันกดได้ทีละ10และการันตีป่ะหรือว่ามันก็10ไปอย่างนั้นแหละไม่การันตีเพราะไม่ใช่เพชร
ใช่ คือฟังดูแบบตู้
เออ ตั๋ว
กาชากดฟรีเลยนะตั้ง 70 roll เลยนะ
อืม ไม่
แม่งม
ไม่การันตีกดตั๋วปกติเลย
ี เป็นตู้ที่ไม่มีการันตีและเป็นตู้ที่แบบว่าไม่มีตัว
อืม
limit นะคุณ
อืมตู้ปกติตู้ general เหมือนตู้ปกติสเปซอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตู้ แบบ ซึ่งก็เลยแบบว่าโอ้โห นะก็5ปีก็ยังไม่วายควา
แต่ดวงเออแล้วแต่ดวง
มเคี่ยวนะคือเกมเนี้ยมันค่อนข้างเคี่ยวระดับหนึ่งแล้วก็ อะไรอะตัวละครที่มันเป็น
มีเสียง เออ
ที่มันเป็นแบบว่า
อ่ะ
ยังไงนะผมจะอธิบายประมาณว่า
อืม อืม
มันแยกการันตี2 tier ด้วยไม่ใช่มันแยกตัว limit 2 tier ด้วย
อืม
ประมาณว่า ตัว limit ที่ในตู้ limit อื่นๆจะกลับมาได้กับตัว limit ที่ในตู้ limit อื่นๆก็จะไม่กลับมา ซึ่งแบบโอ้โหคือมันซับมันแบบมันหลายมันแยกหลาย tier มากเกมเนี้ย มันก็เลยแบบค่อนข้างเข้มงวดมากพอสมควร
อืม
แล้วมันมีอีกเว้ย แต่ว่ามันก็มีบางตู้ที่แบบว่ามันรีดเงินหนักมากเช่นอันนี้
อ่ะ
มันมีตู้นี้เว้ยซึ่งแบบว่าเจ๋งมากก็คือ คุณเลือกตัวที่ต้องการมา3ตัว แล้วคุณจะได้1ใน3นั้น
โอ้น่าจะแพงนะฟังแล้ว
5,000 เยน
เออ
5,000 เยน ซึ่งแบบไอ้เหี้ยแพงมาก
พันกว่าบาทได้
1,000 กว่าบาทเพื่อ1ใน3ตัวที่คุณเลือก
อืม พันกับอีกร้อยหนึ่ง1,100 บาทอืม
แต่หลายคนบอกว่าคุ้มเพราะว่ามันมีตัว limit แบบโคตร limit อยู่ในนั้นเลือกได้
อืม
ก็แบบก็ใครใครเติมก็เติมอะไรเงี้ย
ใครให้เติมก็เติม
ใครเติมก็เติมซึ่งก็แบบ
อ่ะ
คือเกมมันค่อนข้างเคี่ยวกับการเติมเงินระดับหนึ่งแล้วคำว่าเคี่ยวกับการเติมเงินที่ว่ามันมีอีกเว้ยก็คือ
อืม
ที่เราเคยพูดถึงว่ามันจะมีโหมดที่คล้ายๆกับ Animal Crossing อ่ะโหมดสร้างบ้านเนี่ย
อืม
สร้างบ้านทำสวนเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้
อ่าหมดนั้นมาจริงจังเคยพูดถึงน่ารักดี
เพราะผมชอบมันแบบมันน่ารักดีแล้วก็ตัวละครในโหมดเนี่ยมันจะเป็นแบบตัวจีบีแบบนี้เห็นป่ะ
อืม อ่า
แบบตัวละครจะมาเดินไปเดินมาเราคุยได้อะไรเงี้ย
แบบวายอ่ะอืมแบบเออคุยบิกคิวบิก
แบบ
อันนี้ก็จิบิจิบิเออ
ใช่จะจีบีแบบนี้แล้วก็ตัวละครที่เราเล่นก็จะเป็นตัวละครในหัวเหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกหัวเต้าหู้เนี่ย
คิวบิกเออเออเรียกคิวบิกใช่
แล้ว เราก็สามารถแบบแต่งตัวได้แล้วก็วาง prop ได้อะไรเงี้ยถูกว่าเอาไว้เล่นสนุกสนุกได้
เออเนี่ยนี่นึกถึงท่านน่ะนึกถึงบูอาไคอะที่กาชา กาชาของในห้องคาเฟ่แล้วแต่งคาเฟ่ในห้องได้อะอย่างนั้นอะ
ใช่ใช่
เออ
แล้วด้วยความ
อันนี้ก็เนี่ยแต่งแค่นี้ก็น่ารักแล้ว
แค่นี้ก็น่ารักใช่
เออ
และจริงๆอ่ะแต่ว่าตั้งแต่ที่มันเปิดระบบนี้มา
อืม
คนเล่นที่แบบแม่งเล่นจริงจังอ่ะ แม่งไปสุดมากเว้ย
อืม อืม
เขาว่าไปสุดของเขาคือทำนี่คือ map ของผมนี่คือ map
อ่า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 น่ารักดี
ผมทำอะไรแบบนี้ผมสร้างของเล่นแล้วก็วางวางวางตามสนามหญ้านี่ไป
เออวางตรงที่น่ารักเฉยๆอืม
เออ แล้วคุณดูคนที่เขาเล่นจริงจังเขาทำมาอย่างนี้
ไหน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 
นี่ อ่ะรูปขึ้นละ
เค
เนี่ย คนที่เล่นจริงจังเขาเป็นแบบนี้หรือมีแบบ
ภาพยากมั้ยในภาพนี้เออคือมันแค่เปล่าหรือว่ามันก็เหมือนกันแต่เพียงแต่เขาเอามาจัดเหรอมันต่างกับมาจริงจังยังไง
โอ้โห มัน อันนี้มันเหมือนเกมพวกทรงพวก Minecraft หรือพวกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า flooring แต่บล็อกแต่ละบล็อกอะแม่งนับเป
เออ็
นบล็อกไง คุณต้องไป
อ่าอ่า
craft คุณต้องไป craft พื้นมากี่บล็อกเพื่อมาวางพื้น
อืม
คุณต้องไป craft ไอ้ราวจับเชี่ยเนี่ยมากี่อันเพื่อ เพื่อให้ เราจับนี้มันยาวต่อเนื่องกันได้
อ่าอ่า
มันเอาเรื่องอยู่เว้ย
อืมเหรออ่าไม่ใช่แบบเก็บชิวๆแล้วก็มันแค่ช้าหน่อยหรือเปล่าหรือว่ายังไงมันทำไมมันต่างครับ มันต่างกับมาจริงจังตรงไหนอะ
คือ มันทำนานกว่า มันทำนานกว่ามันเก็บของนานกว่าแล้วมันก็เหนื่อยกว่า
อ่ะ อ๋อมันเหนื่อยกว่าแต่ไม่เป็นไรมั้งก็ฟรีนี่
อ่า อ่ะเออถามว่าฟรีไหมก็
เออ
เล่นนานๆไปก็เล่นเล่นนานคุณมีเวลาเล่นนานก็ฟรีอ่ะคุณไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้เออแต่ว่าไอของพวกเนี้ย คือคนมันต้องใช้ความอุตสาหะมากระดับหนึ่งเว้ย
เออ อืม
เออมันก็เลยแบบเป็น area ที่เขาไว้โชว์กันว่าแบบเออโอ้มัน
โอ้โหเหยียดโดยสวยจริง
เนี่ย เนี่ยมันทำโตริอีกันอย่างเงี้ย
อืม
มันโชว์กันเบอร์เนี้ย เนี่ยขนาดนี้ซึ่งแบบว่าเออคนเล่นมันจริงจังกันดีเนาะแล้วก็พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยแคมเปญ5ปีเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยมาประกวดกันเออแบบว่าเนี่ยไมเซไก
อ่ะ อ๋อนี่คือภาพจากการประกวดใช่ป่ะอ่า
เออจริงๆคืออันเนี้ยในช่วงแคมเปญประกวดเนี่ยมันมีคนลงรูปกันเยอะไงแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็ลงกันประมาณนี้อยู่แล้ว
อืม อ๋อ
คือมันคนมันเล่นกันอยู่แล้วแค่แบบตอนเนี้ยมันเริ่มเอามาอวดกันได้เออ
อืม
และตอนเนี้ยคุณสามารถอวดเพื่อแบบว่าได้รับแบนเนอร์ในเกมเป็นของรางวัลได้อะไรเงี้ย ซึ่งก็เออโอ้เกมมันก็ พอยคือ ที่ผมพูดมาเนี่ย
อ่า
ไม่เกี่ยวกับ music game แม้แต่นิดเดียว
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ไม่เกี่ยวกับ gameplay
เป็นโหมดเป็นโหมดในเกมแต่ไม่ใช่ music ใช่
ไม่เกี่ยวกับ gameplay เพลงเลยแม้แต่นิดเดียวเว้ย
อ่าแต่ก็มีเยอะตั้งหลายเกมอย่างเงี้ยถ้าเกิด Reverse 1999 มันก็มีตกแต่งโลกของตัวเองเหมือนกันมีกาชาโลกของตัวเองด้วยบูอาไคเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วมีตกแต่งคาเฟ่
อ่ะใช่ใช่ อ่ะใช่ เออก็ใช่ก็ใช่นะ
เออแต่บูอาไคนั่นคือนั่นเลยเป็นระบบแยกไปอีกอันหนึ่งแล้วก็อะไรนะเหมือนกับอะไรวะมันก็กาชาได้แต่ มันก็มีจริงจังอะอะไรประมาณนี้แต่หลายเกมก็ทำประมาณนี้ละ
เนาะ
เออเออเออ
อืม นะ
มีเลยนะมีนะอาร์คไนท์มีแต่งฐาน
เอออ่ะ
อะไรประมาณนี้อ่าแล้วอ่ะโอเตใครเล่นอะไร
อ่ะทีนี้ไอการที่จะสร้างของแบบนี้คุณเล่นฟรีมันก็พอได้เว้ย
อ่าใช่
แต่ว่า เวลาวัตถุดิบบางอย่างอ่ะ มันจำเป็นต้องใช้ระบบ craft ในโหมดนี้ซึ่งระบบ craft เนี่ยมัน craft ได้แบบหาวัตถุดิบมาสมมุติว่าแบบอะไรนะ
อ่าหลายเกมใช้แบบนี้ แรนดอมป่ะ
คุณเก็บพลาสติกมา10ชิ้นเพื่อ craft เป็น
อืม
เป็นอะไรนะเป็นพลาสติกคุณภาพดี1ชิ้นแล้วก็
อืม
คุณภาพพลาสติกคุณภาพดี10ชิ้นเอาไปสร้าง ของนี้ได้ชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่ามันกลายเป็นพวกอะไรนะแอคเทอริเออร์พวก
คือเวลา
ไอ ฮาเวดมูนในพวกนี้
สมมุติแบบโตริอีเนี่ยอาจจะต้องแบบใช้ไม้แดงไม้แดงที่แบบว่าหายากมากแต่คุณสามารถ
อ่ะ
craft ได้โดยการเอาไม้กาก100อันไป craft เป็นไม้แดง1ชิ้น
อ่ะอ่ะ
แล้วไอเสาโตริอีนี่อาจจะต้องแบบไม้แดง100ชิ้นอะไรเงี้ยเออ
ภาพ
ซึ่ง การ craft เนี่ยมันก็จะมีเครื่อง craft ในโหมดนี้เว้ยซึ่ง
อ่ะ
เราสามารถ craft ได้เรื่อยๆนะไม่ได้แบบนั่นอะไรแต่ว่านี่เว้ย นี่คือหน้าจอสำหรับ คนเล่น craft สายฟรี
อืม
อ่า ครับ
อ่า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 ก็คือนั่นก็คือถ้าเกิดสายฟรีมันจะมีแค่สล็อตเดียว
อ่า มันคือ
อยากจะเพิ่มสล็อตต้องเสียตังค์อะไรประมาณนี้
ใช่ คือไอคนคราไอ คนที่จะ craft ได้3ตู้เนี่ย คือหมายถึงว่าคือ craft ทีนึงสมมติว่าคุณโยนของไป20ชิ้น แล้วแบบว่า craft 6ชั่วโมง
อืม
คุณก็ต้องรอจนไอ้6ชั่วโมงนั้นเสร็จก่อนคุณจะ craft ของชิ้นอื่นได้ต่อ
อืม
เออ แต่ว่า ถ้าคุณอยากจะ craft 3อย่างพร้อมกัน คุณต้องจ่ายตังค์
อ่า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 พอเข้าใจได้ถ้าเกิดมันจ่ายตังค์แล้วมันที่แน่ก็เปล่ามันถึงว่ามันมี
เออ
tier ป่ะมันถึงว่าจ่ายมากขึ้นสอง
อ่า
สล็อตจ่ายอีก tier หนึ่งสามสล็อตอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ อันนี้เนี่ยผมไป ดูเท่าที่ดูในเกมคือมันมีแบบว่าเปิดอีก2สล็อตให้ ถ้าคุณไป
อ๋อ
รายเดือนเดือนละ 1,500 เยน
อื ม อ๋อไม่มีระดับขั้นก็มีแค่หนึ่งสล็อตกับสามสล็อตโอเค
เนี่ย ไม่มีขั้น ใช่ 1ไป3เลย
อืม
จ่ายเดือนละ1,500และได้เพชร
อืม
และทันทีที่จ่ายปุ๊บได้เพชรด้วยอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า โอ้โห
อืม
ดูการหลอกเด็กของเขา
1,500 300 บาทป่ะ300กว่า อืม330 บาทใช่
ประมาณ 300บาท ซึ่งก็แบบ
อืม
เด็กมัธยมก็ยังพอจ่ายได้นึกออกไหม
พอไหวอืม
เออเด็กมัธยมเด็กมหาลัยเนี่ย
โอ้แถมได้แถมเร็วกว่าคนอื่นสามเท่าด้วย
เออ คือ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
Prosekai มันเลยเป็นเกมที่แบบว่า เด็ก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 นักเรียนอ่ะเด็กนักเรียนพอจะแบบว่าเจียดเงินเล็กๆน้อยๆมาเปย์เพื่อทำอะไรแบบเนี้ยได้
อืม
เพื่อทำอะไรแบบเนี้ยได้
สามเท่าจนเต็มแล้วก็คือมาจริงจังก็รอไปเถอะกูเร็วกว่ามึงสามเท่าอ่ะทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออซึ่งผมไม่ได้จ่ายไงแต่ว่าแบบ
เออเออเออ
ก็เห็นแบบ
อันนี้ก็เป็นผมก็จะเป็นเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยมาบอกแล้วก็นะกดมือถือข้างๆมาจริงจังแล้วแอบมอง โลกมาจริงจังเป็นอย่างนี้เหรอแล้วหัวเราะใส่เอง
ใช่คือและประเด็นคือไอ้โลกแต่ละโลกของแต่ละคนเนี่ยถ้าใคร add กันไว้หรือใครที่แบบว่ารู้ account นั่นกันได้มันสามารถไปมาหาสู่กันได้เว้ยซึ่งผมบอกว่า
ไปกันได้ ชิบหายระบบแห่งความชิบหาย
ไอ้แล้วนึกภาพดูว่าไอ้ถ้าสมมติมีไอ้คนที่แบบว่าแม่งทำปราสาทเนี้ย
อืม
แล้วแบบว่าเอ้ยมาเห็นเอ้ย account โลลิต้ามาจินนี่หว่านี่คนนี้คือนักวาดนี่หว่าอุ้ยเขาต้องติสมากแน่นอน
เออ นี่กูด่าโยนี่หว่าในใจกูเลยนะเว้ยมันต้องอลังการแน่นอน
เออ กดเข้ามาแม่งเจอสนามหญ้าโง่ เนี่ย คุณนึกภาพดูนี่คือเกมเดียวกันไอสัตว์
อืม
อันเนี้ยคือไม่รู้ใครทำแต่ว่าอันเนี้ยส่วนอีกงานหนึ่งเนี่ยไอสนามหญ้าเนี่ยของเราของ
อืม
<laughs> เออ ผมก็
ตายแล้วมาจริงจังอย่ายอม มาจริงจังบอกกูมีตังค์แต่กูก็ไม่มีเวลาทำอยู่ดีเว้ย
เออไม่อุตสาหะขนาดนั้นไม่อุตสาหะขนาดนั้นนะครับ
เออ นอกจากลงทุนเรื่องเงินแล้วต้องลงทุนเวลาด้วยนะแล้วต้องมานั่งทำ
ใช่
pattern ด้วยนะโอ้โหเหมือน Minecraft อ่ะ
ใช่นะ
อืม
ซึ่งก็อ่ะเราก็ขอให้โชคดีนะสำหรับเกม Prosekai แต่ว่า อ่ะอีกข้อ
เอ้ยแต่มันก็ต้องกรี๊ดๆอย่างนี้หน่อยเอ้ยเกมเฮ้ยมันถ้าเกิดอยากจะเปิดอันดับหนึ่งด้วยนะมันต้องมีความกรี๊ดว่ะผมก็เห็นหลายเกมที่มันดีแต่มัน มันก็ดีที่ใจดีกับผู้เล่นแต่เกมมึงอยู่ไม่ได้อ่ะ
เนาะ
แต่ไม่รู้ว่านี่เคสนี้กรีดไปหรือเปล่าไม่รู้ มันก็ช่างยากอะเนาะแต่เราก็ดีใจนะในฐานะ
เนาะ
เห็นเพลงเพราะๆที่เกิดขึ้นใน Colorful Stage เวลาเรามานั่ง
อืม ใช่
กดอย่างเงี้ยรีโอนี้ซิงเกิลใหม่
เนาะแล้วเขา
25 นาฬิกาซิงเกิลใหม่เยัดแค่ขอบคุณคนที่จ่ายตังค์ทุกเดือนมากอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ แล้วนอกจากเพลงแล้วอ่ะ ภาพ illust เนี่ย
ด้วยใช่
คุณภาพมันคือแบบ top tier ของสาย illust 2D ที่เป็นแบบสไตล์เส้นเส้นอนิเมะ ก็ว่าได้นะ คือตอนนี้ในไลฟ์ประกาศของเขาอ่ะมันก็มีอะไรนะ จัดอันดับนะให้ทุกคนจัดอันดับกันประมาณว่า illust ตัวละครในเกมทุกตัวเนี่ยคุณชอบ illust รูปไหนมากที่สุดเป็น top three แล้วแบบ นี่แค่แบบว่า1 ใน 3เท่านั้นน่ะเนี่ยคือ illust ที่ใช้ในเกมเว้ย คือ illust แต่ละอันในเกมมันสวยงามมากนะ ฉะนั้นน่ะเป็นเกมที่แบบว่า มันเป็นเกมสำหรับ artist
ถ้าประกวดอันนี้มันคอมมิชชั่นนี่เนาะก็ตื่นแล้วมันเป็นงานที่ต้องเลยนะใช้ว่างาน publish อะ ได้ตังค์ด้วยแล้วมันต้องอะไรนะสื่อถึงความสามารถของตัวเองด้วย
ใช่แต่ว่า
ไม่ยอมแพ้กันหรอก
แต่ illust เนี่ย illust ในเกมเนี่ยเขาไม่ได้จ้างข้างนอก
อืม
illust ในเกมที่เป็น in-house ทำในบริษัทนะครับแต่ว่า
โอ้ โห
ทำในบริษัทเนี่ยด้วยความที่ว่าผมจบเซนมงสายเกมมา รู้ไหมว่าค่ายเนี้ยไอ craft เอ color อะไรนะ colorful palette เนี่ย
ตัน
มันเอาแบบ art god อะ
ระดับท็อป
art god ระดับวัยรุ่นอะวัยแบบว่านึกภาพว่าเด็กเด็กอายุ 20กว่าที่แบบวาดรูปเทพๆอะ
ก็
มันรับแต่พวกนั้นเข้าไปเว้ย
จองหวนไซอินลัส
เป็นมันรับแต่ตัว top สาย illust เข้าไปเพื่อทำอะไรแบบนี้ คุณดูแบบมิซุกิรูปนี้คือนี่คือตัว นี่คือโหวตชนะเลิศของมิซุกิ
เอาตาย
ซึ่งแบบโอ้โห
ไหว้กราบไหว้บูชาชาบู
เป็นรูปที่แบบสุดยอดมากแล้ว
ไปตั้งบนหิ้งชันได้เลยจุดธูปบูชา
top ที่หนึ่งของเอนากับมิซุกิคือ
เทพธิดาของข้า
รูปอีเวนต์เดียวกันน่ะ
โอ้โห
อันดับหนึ่งทั้งคู่อ่ะซึ่งแบบว่า
โอ้โหแม่งต่อซ้ายขวาได้เลยเมื่อเนี่ย
ใช่ใช่มันคืออีเวนต์ เดียวกันเป็นอีเวนต์
เออ
story เดียวกันแล้วก็ทั้งสองคนมีแบบนะ เป็นแบบเป็น part เคลียร์ใจกันอ่ะอย่างนั้นน่ะ แล้วเป็น illust สองรูปนี้แล้วก็ได้อันดับหนึ่งทั้งคู่อะไรเงี้ยแบบเนี่ยคือคุณภาพของเกมนี้
ยอมเถิด
ฉะนั้น Prosekai นะครับนอกจากเป็นเกม music game แล้วมันยังเป็นเกมสร้างบ้าน และยังเป็นเกมรวมเพลงแล้วก็ยังเป็นเกม illust เทพๆอีก ก็ครบรอบ5ปีนะฮะก็ถือว่า
เอ๊ะมันฟังเพลงในแอปเอ๊ะมันฟังเพลงในนั่นได้นี่ฟังเพลงในเกมได้นี่
ฟังได้
เออ
ฟังได้ฟังได้เปิดดู
เป็นเครื่องเล่นเพลงอีกด้วย
มี music player แล้วก็
เออ
เล่น auto ก็ได้สำหรับคนที่แบบ
ใช่
ตอนนี้บอกเลยว่า music game ผมแม่งไม่เก่งเท่าเมื่อก่อนแล้วผมก็ปล่อย
อืม
auto แล้วก็เล่นเองบ้างนิดหน่อย
อยู่แล้วโอ้ยทุกคนก็นั่นหมดแหละพออายุมากขึ้นมันก็ไปหมดเลยดูโพสต์เห็นโพสต์คุณปอนอ่ะแห่หัว
อืม อืมอ่า
ที่บ่นเรื่องมอนฮันอ่ะ <chuckles> แก่แล้วไม่ไหวแล้วเป็นกันทุกคนเออ
ฮะ อ่า เนาะ นั่นแหละนั่นแหละนะครับ
อืม
อ่ะอันนี้ก็เลยแบบว่ามาสุขสันต์วันเกิดครบรอบ5ปีของ Project Sekai ไว้หน่อยกับแซวหน่อยๆว่าโหเกมมันก็ ก็เก็บตังค์เยอะอยู่
เกมมันน่าเลือด
นะหน้าเลือดใช้ได้หน้าเลือดใช้ได้แล้ว
<laughs> แต่ก็แล้วแต่ถ้ากดคนเปย์ก็โอเคแหละเปย์ไปเหอะให้เกมมันอยู่ได้เกมมันดีจริง
เออ แล้วผมเกือบลืมพูด
เออผมนั่นหนึ่งขอบ่นหน่อยแล้วกันเพราะไหนๆเหมือนไม่ได้บ่นคือเวลาฟังว่าเฮ้ยมึงชอบเกมอย่างเงี้ยมึงเปย์บ้างเปล่าบอกว่าจะเปย์ทำไมคนอื่นมันเล่นฟรีได้ผมว่ามันก็เล่นฟรีได้อะแต่ว่านั่นมันคนทำเกมมันไม่ได้ตังค์
อ่ะ เนอะก็
เออมันมีแพ็คถูกๆก็หัดเปย์กันหน่อยเถอะ
อะไรเงี้ย
อืม
พอยคือไอโหมดสร้างบ้านเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย ล่าสุดมันเอาอีกเว้ย
อือ
คือ นับตั้งแต่ครบรอบ5ปีนี้เนี่ย
อืม
วันเกิดของตัวละครแต่ละคน
อืม
คุณต้องเข้าไปไอโหมดสร้างบ้านนี้เพื่อไปฟาร์ม
แฮปปี้ อืม
ไปเก็บวัตถุดิบของเพื่อมาสร้างของ
เป็นทีมใช่ป่ะเออเป็นทีมของตัวละครใช่ป่ะ
สร้างสิ่งปลูกสร้างที่เป็นธีมวันเกิดของตัวละครนั้นๆและ limit ในเวลาจำกัด อย่างเช่น
อืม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 
วันที่5ตุลาคมที่จะถึงนี้หรือถ้าตอนตัดคลิปน่าจะเลยวันไปแล้วแต่ว่า
อืม
เป็นวันเกิดของฮารุกะนะครับของ unit มมจัมนะ
อืม อืม
ซึ่งก็เนี่ยจะมีของเหล่านี้
อืม
ที่ วัตถุดิบในการ craft ของจะเปิดแค่ช่วงนี้เท่านั้น
อืม
ไอ้เหี้ย <laughs> คือ บ้าบออ่ะคือกลายเป็นเกมที่แบบว่า
นี่ดี ในเกมมีเวทีคอนเสิร์ตให้ด้วยแม่งมี Birthday Live ในเกมด้วย
ใช่แล้วมี birthday คือมี birthday คือเมื่อก่อนเอางี้แล้วกันตั้งแต่เกมเปิดปีแรกมาเนี่ยมี birthday live ในเกมมีตู้กาชาที่เป็น
เออ เออ
illust card ครบรอบ
อืม
วันเกิดของตัวละครนั้นให้กดกาชาอยู่แล้วซึ่งเป็นเกี่ยวมันเป็นธีมคู่อยู่แล้วไงระหว่าง
อืม
music game กับกาชาอยู่แล้วถูกป่ะแต่ตอนเนี้ย
อืม
คุณสามารถเอาของขวัญวันเกิด prop วันเกิดของตัวละครนั้นน่ะมานั่งฟาร์มในไอ map Animal Crossing นี้ได้อ่ะซึ่งก็แบบว่า
อืม
คือเกมมันพยายามไปไกลกว่า music game มากพอสมควร
อืมอืมแต่อย่างที่บอกว่าทุกเกมมันพยายามหาเกมมาอยู่ข้างในนั่นแหละแต่ว่าไอเนี่ยจริงจังกว่าไอพวกนั้นเยอะเลย
ก็
อืม
แต่เขาดีนะคือเขาดีด้วยความที่ว่าเขาทำให้ตัวละครแต่ละตัวมันดูมีเสน่ห์แล้วก็มันมีเหมือนแบบถ้าในมุมของแบบผู้ใหญ่อย่างเราอ่ะแล้วเราเล่นเกมนี้เราได้ดูเหมือนแบบน้องๆเด็กๆกำลังโตอ่ะคือเอางี้ละกันตอนเปิดเกมมาปีแรกนะ มันจะเป็นตัวละครที่ เรียนอยู่ม.4 กับม.5 เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วตอนช่วงประมาณครบรอบ3ปีมันให้ตัวละครเลื่อนชั้นขึ้นมา อีกปีหนึ่งเป็นแบบเป็นม.5 ม.6 เออแล้วตอนเนี้ยมันครบรอบ5ปีแล้วมันจะให้ตัวละครเติบโตไปอีกไหมแล้วตอนที่มันเติบโตเลื่อนชั้นมาเนี่ย มันก็อยู่คนละห้องมันก็เปลี่ยนห้องแบบเปลี่ยนเพื่อนร่วมห้องเอยเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองด้วยคือตัวละครมันมีการเติบโตขึ้นน่ะ แล้วในโปรไฟล์ตัวละครมันก็มีการเปลี่ยนแปลงบางคนตัวสูงขึ้น2เซนอะไรเงี้ยมันก็เลย
อืมก็คือ อืม อืม
คือเขาก็ให้ความ immersive ว่าเราได้ดูตัวละครเหล่านี้เติบโตมี story ของเขาด้วยเหมือนกัน
ใช่ ก็ดีอืมเพราะว่านั่นเพราะว่าหลายเกมไม่ค่อยนั่นไม่ค่อยตามไปตามปีเท่าไหร่อย่างบัวไคเนี่ยถ้าทางจะปีหนึ่งปีสองปีสามไปตลอดเกมไม่มีเลื่อนชั้น
อืม นะ
อะไรแบบนี้เออนี่มีแบบเลื่อนปีให้ด้วยถึงแม้จะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ในสัดส่วนที่ว่าหนึ่งปีขึ้นหนึ่งชั้นเลยก็เหอะแต่อย่างน้อยก็มีการเติบโตเพื่อขึ้นไป
ใช่
ต่อยอดในอนาคต
ใช่แล้วแล้ว
น่าสนใจดี
story เองมันก็แบบบางอะไรนะบาง unit ของเขาเนี่ยก็มีแบบการอะไรนะ career ด้านการเป็นศิลปินของเขามันก็เติบโตเว้ยอย่าง
อืม
Vivid Black Squad เนี่ยเขามีการไปแสดงที่อเมริกาด้วย
อืม เด
อะไรเงี้ยแบบมันก็คือมันมีพัฒนาการนะของแต่ละ unit ของแต่ละตัวละครอยู่ซึ่งแบบดีว่ะแล้วก็ได้ติดตามไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับก็อ่ะรอดูแล้วกันว่า Prosekai เขาจะไปอยู่ถึงจุดไหนแล้วก็ปีหน้าจะเป็นแบบไหนแต่ว่า อย่างน้อยในปีนี้ผมเดือนธันวาคมนี้ผมดูคอนเสิร์ตครบรอบ5ปีของเขานะครับก็รอดู
โอ้ย
นะ
อืม
ประมาณนี้สำหรับ Prosekai ครบรอบ5ปีนะ